ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมก็เจอทีมโคตรจะโหดครับจะเป็นยังไงครับจะสู้ไหวหรือ
Idyllic conditions,
เปล่าเรามา
conditions which are certainly
เริ่มรับชมกันเลยดี
playing their part in creating a glorious ambience.
กว่าฮะนี่ฮะเริ่มมาอีกฝั่งหนึ่งก็บุกแล้วบัตเทโดริก
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
วิ่งทัน ไหมฮะทัน ครับนี่ฮะ โยนครับ วิ่งมาก็ เรายังดักไว้ได้ครับ มาฮะมาที
gathering to get through the gates.
่ ตรงกลางครับออกมาที่โมเซล่า
But regardless of that, there's a great feel here
เนม่าเน ม่าหลอกมาได้เน ม่าเน
and much excitement for the game ahead.
ม่า เนม่าโดนเตะล่วงไปเลยครับคันนาวโรเอาฮะมาที่เบลลิง
And the match-day noise at this place is truly special.
แฮม เบลลิงแฮม จ่ายมาแล้วจังหวะนี้ไม่หลุดครับเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสเกมนี้
The pride, the passion,
ต้องเน้นเกมรับนิดหนึ่ง
it adds to a massive sense of occasion.
นะฮะดูฮะคาฟู คาฟูจ่ายมาก็โดนเรา ดักไว้ได้แล้ว
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
ฮะลูกนี้ขึ้นมง แย่งกันอยู่ตรงกลางครับถือว่าเกมนี่เร็วมากๆครับนี่ฮะเชฟเซนโก้จ่ายมาที่ลูมินิเก้
Bellingham.
ลองยิงดูแต่
The ball is loose and the chase is on.
ว่ายังติดอยู่ จังหวะนี้ยังไงลูก้าโมดริชลองยิงก็ติดอีกแล้วเราได้มาครับเนม่าเนม่ามาที่คริสติโนโรนัลโดโรนัลโดเบียดกับแม่
Now it's Cristiano Ronaldo.
มาลดินี่ก็ไม่ผ่านมาลดินี่เลยฮะโรเบโตคาร์ลอส
Bellingham.
มาที่เบลลิงแฮมมา แล้วฮะโยน
Well, that is one way to stop him.
ครับโดนกระแทกโดยมาร์กินยอสเลย ฮะเนม่า
And it's Neymar.
เนม่ามาที่โรนัลโดโรนัลโดเล่นกับโมเซล่าออกมาที่
Figo.
หลุยฟิโก้แล้วเรียบร้อยครับคริสติโนโรนัลโดครับแต่
Cristiano. Oh, shooting chance!
ว่าโอ้โหลูกนี้
Ronaldo is flagged offside.
โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ แม่จังหวะนี้ยังสวยนะแต่ว่าล้ำหน้าไปนิดหนึ่งครับสำหรับคริสติโนโรนัลโดก็เป็นสัญญาณที่ดีครับปีเตอร์เช็ค ยาวมามาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ได้อยู่ดิกันไลฟ์
Modric. Interesting ball.
มาที่ด้านข้างแล้วลองยิงดูก็โดนดักได้ลุมมินิเก้โอ้โหยังคุกคิกอยู่จังหวะนี้ยังไงยังได้เชฟเซนโก้ยิงก็ไม่ได้นะฮะมาที่ลิเจมลิเจมออกมาที่โรดิโก
And here's Shevchenko. Figo.
มาแล้วยังไงครับไม่
Oh, easy pickings there.
ได้ครับหลุยฟิโก้ก็จ่ายมาไม่ถึงนะจังหวะนี้โดนกระแทกล้มไปไม่ฟาว
Rummenigge. Plenty of appeals, but the referee is not interested.
ครับ มา แล้วหมาออกมาที่ด้าน
Played out to the left flank.
ข้างมาที่เนม่าเนม่า double touch หลอกมาได้แล้วจ่ายมาตรงกลางได้อยู่ครับคริสติโน
Strong running down that left flank.
โรนัลโดออกมาที่เนม่าเนม่าจะไปแต่ว่าลูกนี้ก็โดนคานาวาโร่ดักไว้ได้นะ
Looks a decent ball. Neymar. That's a throw.
เอาฮะจังหวะนี้ทุ่มมา มาแล้วมาที่เนม่าลอง
Now it's Neymar.
จะคอสเข้าไป
And that's going to be a goal kick.
ก็แม่เพื่อนวิ่งมาดักทางบอลไว้อีกครับเอาฮะปีเตอร์เช็ค เอาฮะลูกนี้เตะยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้มงได้อยู่โรนัลโดถึงไหมไม่ถึงนะเบลลิงแฮมเอาฮะจังหวะนี้ยังได้อยู่เนม่าเนม่า แทงออกมาที่หลุยฟิ
Out to the right.
โก้แล้วแตะโอ้โหแตะยาวมาแล้ว
Now it's Figo. Roberto Carlos with the foul.
นี่ฮะลูกนี้เสียท่าเลยครับโรเบโตคาร์ลอส
Well, you might think he got off lightly.
นี่ฮะเข้าบอลหนัก
It is just a verbal warning.
หน่วงครับแต่ว่าไม่ โดนบอลนะ <laughs> เข้าหนักแต่ว่าไม่โดนบอลครับจังหวะนี้สำหรับโรเบโตคาร์ลอส เอาฮะเราได้เล่นครับโรดี้เล่นออกมาด้านข้างครับมาแล้วออกมาด้านข้างที่หลุยฟิโก้ก็โดนดักโดนแย่ง
Marquinhos. Roberto Carlos wins the duel this time.
กระแทกมาได้ครับลิเจมลิเจมมาที่โรดี้โรดี้มาตรงกลางครับแล้วจังหวะนี้เล่นกับลิเจมลิเจมมาที่โมเซ
Calhanoglu.
ล่าโมเซล่า
Passing is crisp and sharp.
แล้วมันไม่ได้ครับจังหวะนี้ลุยฟิโก้ฟิโก้ทุ่มให้ใครดีครับฟิโก้เล่นกับลิเจมลิเจมจ่ายคืนฟิโก้แล้วลองคลอสเข้า
Now it's Figo.
มาแล้วเรียบร้อยครับคริสติโน่โรนัล
Big chance for the header!
โดครับโอ้โห
And it's a goal!
ยิงจนได้ครับลูกนี้ขึ้นเทคตัวแล้วม งครับสำหรับ
It is a good finish.
ค
The odds were against him.
ริสติโน่ โรนัลโด ครับดูอะ
Little matter. Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
คอสเข้า มาแล้วมงเข้าไปเรียบร้อยครับ นี่ฮะเกมนี้คริสเตียโน่โรนัลโดฟอร์มดีด้วยนะฮะเอาแล้วเอาฮะไปปลุกเสือให้ตื่นหรือเปล่าจังหวะนี้
Deadlock broken.
มาฮะมาที่ดิไลท์ออก
It's one nil.
มา ที่
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
จังหวะนี้โดน ดักโดนแย่งไว้ได้ ครับ สามสิบเจ็ดนาทีผ่าน เนย์ ม่าก็
Well, that does look a foul.
โดนทำฟาวล์ครับจังหวะ นี้เนย์ ม่า
Referee's given a free kick.
แหม่ครองบอลไว้ดีมากครับนี่ฮะดึงขึงไว้ก่อนครับอีกฝั่งหนึ่งกำลังเล่นเกมเร็วครับขึงไว้ก่อนนิดนึงแล้วก็โดนทำฟาวล์ครับก็หยุดเกมไว้ได้ครับสำหรับจังหวะนี้ของเนย์ม่าฮะ นี่ฮะมีนักเตะของบอลดีๆก็จะดีอย่างนี้ครับ นี่ฮะเอร์นันเดสเดี๋ยวเตะย้อนหลังมาก่อนนะครับ ออกมาด้าน ข้าง บ้างครับจังหวะนี้มาที่ลุยฟิโก้ฟิโก้แทงมาก็ไม่ได้แล้วโดนดักไว้ได้ตรงกลาง
And it's played forward. Belling.
มาแล้วเบลลิงแฮมจ่ายมาก็ไม่ถึงนะโดนดิคไลท์ดักไว้ได้
Time, excellent interception. Out to the left it goes.
มาโอ้โหจ่ายมาก็โดนคาฟูดักเหมือนกันครับเอา ฮะเราเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงลูมินิเก้หลุดขึ้นมาแล้วโอ้โห
Most accurate pass. Rummenigge. Rummenigge!
เต็มเสาครับจังหวะนี้แต่ก็ไม่
Thinks one through.
เข้าครับโอ้โห
The pass is intercepted.
จังหวะหลุดเดียวๆครับแต่ว่าแม่ยิงคมยิงนักจริงๆครับแต่ว่าลูกนี้มันคมไปนิดนึงครับโดนเสาออกไปครับมาแล้วจังหวะนี้เราจะได้เล่นบ้างครับมาฮะแล้วจังหวะนี้ยังไง
Minutes has been indicated.
จ่ายมาแล้วโอ้ โห
Engages and forces him off the ball. Marquinhos gets over and intercepts.
แม่ มา มาที่นี่ครับ
Forwards and with intent.
มาตรงนี้แล้วเรียบร้อย ครับจังหวะ
And the first half is done.
นี้ก็จบไป ด้วยแล้วแหละ
So there we are, half-time.
ฮะในจังหวะ
Both teams head into their respective...
นี้ครึ่งแรกครับเอาฮะมาเริ่มครึ่งหลังกันก่อนเลย ครับมาฮะ
Here we go again.
มาจังหวะนี้โมเซล่าแล้วจังหวะนี้
The Netherlands are going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
แทงขึ้นมาแล้วแม่มันไม่ ถึงฮาแลนด์ครับ มาคานา วาโรดักไว้ได้อีก แล้วครับ
They don't have to overcommit,
มาเราเล่นกับ
but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
ตรงกลางอยู่โอ้ โหตรงกลางเขาก็แน่นนะ เอาอะแล้วยังอะจังหวะนี้ยัง ไงครับพาแลนจ่ายมาที่เมสซี่เมสซี่เต็มข้อโอ้โห
And that's what you call inspired goalkeeping.
แต่ว่าลูกนี้ผู้รักษา ประตูก็บอกว่ายังง่ายไปครับสำหรับเมสซี่ครับ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ลูกนี้ยังไม่ผ่านครับเอาฮะแล้วได้เป็นลูกเตะ มุมครับจังหวะ
And we have our very first corner.
นี้ โรเบโตคาร์ลอสคอสเข้ามาแล้วเตะเข้ามาแล้วมัตไทเดลิเกียมาได้มาแต่ว่ายังไม่พ้นเขตอันตรายครับโรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสมาแล้ว
Haaland!
จังหวะนี้เมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่จะ ยิงก็ไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเรา
Now, who's going to be first to this? Uh, that pass has been well intercepted.
ขอ มั่งครับโอ้โห โดนลูกรัวๆครับเบลลิงแฮมเบลลิงแฮม
Figo was only too happy to help out in defence.
จ่ายมาเมสซี่ เมสซี่จะแทงมาก็ ไม่พลาดแล้วลิเจมเคลียร์
Uh, he's dealt with that very well, Peter.
มา
It's a, a real show of discipline.
มาแล้วโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งพับสนามบุกอยู่ครับอ้าวฮะเราได้จังหวะสวนบ้างแล้วลู
And
มาฮะแล้วมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เล่นกับลุยฟิโก้ฟิโก้จังหวะนี้ ไม่ได้เปิด ยังไงจังหวะนี้แย่งบอลคืนมาก็ไม่ได้แหละฮะมาตรงกลางครับได้อยู่มาที่เนม่าลองยิงดูโอ้โห ยิงดีครับแต่ว่าไม่ผ่านประตู แบบนี้ลูกครับดูอ่ะนี่ฮะลูกนี้จังหวะดึงแล้วยิงตัวยิงดึงนี่ตัวประกบแล้วยิงนี่อย่างสวยเลยนะฮะแม่แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูแล้วลูกนี้คอสก็มาแล้วแม่ไม่ได้มงครับจังหวะนี้ยังไงลองยิงดูเลยโอ้โห ยิงอัดหน้าไปเลยครับจังหวะนี้ออกมาที่ลิเจมลิเจมวนได้แม่แต่ว่ามันออกไปก่อนครับ มาที่กาฟูกาฟูเล่นแล้วลิเจมดักไว้ได้มาที่ออกมาด้านข้างครับลุยลิเจมลองเปิด <laughs> มันก็ยังไม่ถึงเลยฮะมาฮะเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมบุกขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไงมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เล่นกันสองคนก็โดนดักไว้ได้แล้วลิเจมลิเจมออกมาแล้วจังหวะนี้เราจะได้สวนบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ครับคาโนโรมาแล้วแทงทะลุถึงฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ยิงดู ไม่มีช่องครับจังหวะนี้โมซิล่ามาที่ฮาแลนด์แล้วออกมาครับโก็ดักไว้ได้อีกแล้วฮะ มาจังหวะนี้ยังไงมาแล้วเราดักไว้ได้ครับเอาอะเราเล่นสั้นๆมั่งครับ มาที่โรดี้โรดี้ต่อบอลกันสั้นๆขึ้นมาครับมาที่เนม่าเนม่าเนม่าแทงมาก็ไม่ถึงฮาแลนด์แล้วแหมแทงมาถ้าถึงนี่จะออกไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็ตบเข้ามานะอ้าวอุ้ยเกือบหลุดครับลิเจมลิเจมเคลียร์ขึ้นมามาที่เนม่าเนม่าโอ้โหเล่นกับโมเซล่าก็ไม่ได้นะโรดี้อ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงแม่ไม่หลุดครับมัทเทเดลิกเคลียร์ขึ้นมา มาที่ด้านข้างครับลิเจมลิเจมออกมาที่ลุยฟิโก้ฟิโก้วนอยู่ฟิโก้จ่ายกับลิเจมแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่มาที่ แม่ก็โดนสวนกลับมาอีกแล้วเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเห็น จังหวะนี้เอ็มปัปเป้ก็เรียบร้อยครับล้ำหน้า นิดเดียวนะนิดเดียว มาฮะเล่นกันต่อ โอ้ยจะมีเซอร์ไพรส์ไหมฮะนี่เกมนี้บอกได้เลยว่าสุดมันแน่นอนครับดูอะเอาฮะโอ้โหบุกกันยังไม่หยุดเลยนะเลือดไอ้ไม่ใช่เลือดดิ stamina นี่สีแดง <laughs> หมดทุกคนแล้วครับดูจังหวะนี้เอาฮะแล้วหมูเสียล่าโอ้โห จังหวะลากลองยิงดูครับนี่ฮะลองเลียงลองลากแล้วลองยิงดูครับแต่ว่าแม่มันก็ยังไม่เข้ากรอบนะฮะออกมา จังหวะนี้ยังไงได้อยู่ฮาแลนด์ฮาแลนด์บังไว้ก่อนแต่ว่าก็โดนแย่งนะฮะโดนสวนแล้วจังหวะนี้ยังไงครับมาแล้วไหลมาก็โดนมาไทยละลิกดักไว้ได้เคลียร์ขึ้นมาก่อน มาที่ลุยฟิโก้ทดเวลาสองนาทีครับโมเซล่าอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเนม่าเนม่าเนม่าจะเลียงไปก็ไม่ผ่านเลยฮะจังหวะนี้แล้วเคลียร์มาน่าจะจบไปแล้วครับโอ้โห เกมอย่างตึงครับชนะแค่
And blows his whistle.
หนึ่งศูนย์เท่านั้นครับนี่ฮะใครชอบ
Terrific contest. It really might have tipped either way.
คลิปแบบนี้ลุยแรงค์แบบนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด
The margins were tiny. Just a
ติดตามช่องนักบอล พันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาเพื่อนๆไป
but that was enough. What are your thoughts on today's game then, Jim?
ก่อนพบกันใหม่ใน คลิปหน้า
Well, that was a hard-fought
สวัสดีครับ